ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานะประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานะประจําวันเรื่องเาวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานะประจําวันมื้อนีพบกันในวันที่18มีนา ในหัวข้อเรื่องที่มีซือว่าน้อยแต่ทรงพลังและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหียนหูและสามัคคีทาห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟโซบทที่สองข้อที่4ถึงข้อที่10พระธรรมเอเฟโซบทที่สข้อที่4ถึงข้อที่10ก็ได้ปรากฏเรื่องรลวและเนื้อในดังต่อไปนี้ แต่ด้วยพระการุณาป่านนี้ของพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์ลหลและด้วยความหักของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาก็ใหญ่หลวงถึงแม้ว่าเมื่อเขาได้ตายแล้วฝ่ายจิตวิญญาณย้อนพวกเขาบทเสือฟังแต่ด้วยพระกรุณาป่านนี้ของพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์หลและด้วยความหักของพระองค์ที่มีต่อเขาก็ใหญ่หลวง ถึงแมนว่าเมื่อเขาได้ตายแลย้วไฟจิตวิญญาณย้อนพวกเขาบทเสือฟังแต่พระองค์ก็ยังได้บันดาลให้พวกเขาเป็นคืนมาสู่ชีวิตกัพระคริตการที่พวกเขาได้หับขวมโลดพ่นนั่นก็แมนโดยพระคุณของพระเจ้าและได้ทรงบันดาลให้เขาเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระองค์และทรงรดให้เขานางในสวรรค์สถานด้วยกันกับพระเยซูคริสเจ้าเพื่อในคราวต่อไป ระองค์จะได้ทรงสำแดงพระคุณอันอุดมเรือล้นของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเขาทั้งหลายในพระคต์เจ้าเยซูด้วยว่าซึ่งเจ้าทั้งหลายได้ถือทรงผลให้พ่นนั่นก็อย้อนพระคุณด้วยทางความเสือ่อสิ่งเหล่านี้โบแมนพวกเจ้าเห็ุเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ความพ่นนั่นโบแมนได้มาย้อนการปฏิบัติของพวกเจ้าเอง เพื่อว่าบบมีผู้ใดผู้หนึ่งอวดได้เพราะว่าเฮาทั้งหลายเป็นสีพระหัต์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นมาในพระคิ์เจ้าเยซูเพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมลวงนาไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เฮาทั้งหลายได้ปฏิบัติตามในยามคำคืนที่ทะเลทราย โซนอรัรนอันโหดห้ของอเมริกาเหนือมีบางเทือที่จะได้ยินเสียงหอนอันแหลมสูงและแผ่วเบาแต่เจ้าอาจจะบ่สงสัยถึงที่มาของเสียงนั่นคือหนูตักเตนน้อยแต่ทรงพลังนี่หอนอยู่ภายใต้ดวงเดือนเพื่อบ่งบอกถึงอนณาเขตของมันสัตว์แค่แหลมที่มีเอกลักษณ์ตัวนี้ถือขนาดน้ำวาเป็นมนุษย์หมาป่าเป็นสัตว์กินซิ้น ที่จริงเนยื่อของมันเป็นสิ่งมีชีวิตท,ที่บ่คอยมีสัตว์ตัวใดกล้ารบกวนเส้นแมงงอดแต่หนูมนุษย์หมาปลานี่มีทักษะพิเศษเพื่อการต่อสู้มันบ่เพียงแต่ทนทานต่อพิษแมงงอดแต่ยังเปลี่ยนพิษให้เป็นยาแก้ปวดได้อีกด้วยการที่หนูตัวน,น้อยผู้ทนลหดทึกสร้างอย่างเฉพาะเจาะจงให้สามารถลดชีวิตและเติบใหญ่ได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดหานี่ ให้แห้งบันดาลใจบางอย่างเส้นเดียวกับโปโลได้อธิบายในพระธรรมเอเฟโซบทที่สองข้อสิบว่าการทรงสร้างอนมหัตจรสจันนั่นแสดงถึงลักษณะที่พระเจ้าทรงออกแบบประสารรของพระองค์เส้นกันเขาแต่ละคนเป็นสีพระหัต์ของพระองค์ในพระเยซูที่ถึกสร้างขึ้นอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่ออนาจ,จักรของพระองค์บบสําคัญว่าพระเจ้าให้ของประทานอย่างแก่เจ้า เจ้ามีหลวงหลายที่จะถวายให้พระองค์ได้เมื่อเจ้ายอมหับอย่างมั่นใจในตัวตนที่พระเจ้าทรงสร้างให้เจ้าเป็นเจ้าจะเป็นพญานถึงชีวิตที่มีความหวังและความสื่นสมยินดีในพระองค์ดังนั้นเมื่อเจ้าต้องเสริญกับสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตของเจ้าจงกล้าหาญเจ้าอาจจะหูซึกวาตัวน้อยแต่โดยของประทานและการเสริมกำลังของพระวิญญาณพระเจ้าสามารถใส่เจ้า ให้เฮ็ดสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีพลังได้ท่านผู้ฟังที่ขลบขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครควรบึงน้ำกันว่าเจ้าเบิงเห็นตัวเองว่าเป็นสีพระหัตอันมหัศจรรย์ของพระเจ้าได้โดยง่ายหรือบอ่เพราะเหตุใด,ดการนึกถึงความจริงนี่ส่วยให้ฟื้นความมั่นใจ และความกล้าแห่งกับเจ้าในด้านใดของชีวิตแล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ้ยขอบคุณที่ทรงออกแบบเฮามาอย่างยอดเยี่ยมเพื่อจะมีชีวิตที่ซื่นสมยินดีและมีวัตถุประสงค์พวดช่วยเฮาให้เสือ่อ และพบกําลังใจจากความจริงที่ว่าเฮาเป็นไผในพระองค์อธิษฐานโดยความเสือในนามสือพระเยซูกฤตเจ้าอาเมน